สวัสดีครับฟาร์มหนูยักษ์เชียงรายครับผม วันนี้เราพาจะพามาดูว่าหนูแผงเผือกเป็นยังไงนะครับ กับหนูแรดเป็นยังไงนะครับผม อ่าหนูแผงเผือกตาแดงจะเป็นอย่างเงี้ยครับ ลักษณะนะครับ ตัวโตเต็มที่ก็หนักเกินหนึ่งกิโลกรัมนะครับ มีทั้งตาดำและตาแดงนะครับ ตัวนี้จะตาดำหรือว่าตาทับทิมนะครับ อ่าลำตัวเขาจะมีขนตั้งนะครับ เป็นแผงตั้งขึ้นนะครับ ลักษณะตัวก็จะเป็นสีออกขาวๆทองๆนะครับ ออกสีขาวๆทองๆนะครับสีแผงเผือกนะครับนะครับนะครับ ขนเขาจะตั้งตั้งเป็นแผงอย่างเงี้ยครับ ตัวนี้ก็ประมาณหนึ่งกิโลกรัมนะครับตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับ อันนี้แยกคลอดเดี่ยวนะครับตัวเมียนะครับ อ่า อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็แผงเผือกเหมือนกันนะครับนะครับ อันนี้ก็แยกคลอดเดี่ยวนะครับ ตัวนี้นะครับนะครับ ฝั่งนี้ก็แยกคลอดเดี่ยวทั้งหมดนะครับฝั่งนี้นะครับ อ่าก็จะมีนู่นก็มีนู่นก็มีนะครับ แผงเผือกนะครับ แยกคลอดเดี่ยวนะครับ นะครับ ตัวนี้จะเป็นสามสีครับตัวนี้ครับ ตัวนี้สามสีนะครับ ตัวนี้เป็นสามสีนะครับ มีสีขาวสีดำสีทองนะครับอยู่ด้วยกันนะครับสามสีเจ้าตัวนี้นะครับ กำลังแยกคลอดนะครับนะครับ ตัวนี้ตัวโตสุดนะครับ ตัวนี้โลกว่านะครับนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีสามสีนะครับนะครับ แยกคลอดเดี่ยวนะครับ ตัวนี้ก็ สีขาวครับนะครับขนเขาจะตั้งนะครับนะครับผมนะครับ อ่า แล้วทีนี้มาดูอ่าหนูแรดนะครับ หนูแรดนะครับนะครับ หนูแรดตัวโตเต็มที่ก็ประมาณนี้ครับ ไม่เกินห้าขีดนะครับ ตัวเขาเขาจะขนเรียบๆนะครับ ตานี่จะแดงเลยนะครับ ตาแดงทุกตัวนะครับ หนูแรดนะครับ อันนี้จะเป็นฝั่งตัวผู้นะครับ นะครับ ฝั่งตัวผู้ แยกมาไว้นะครับเมื่อก่อนมีเยอะกว่านี้ครับ ขายไปบ้างก็มีนะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นตัวเมียครับ ตัวเมียแล้วก็ลูกๆนะครับลูกๆเขาตัวเล็กนิดเดียวครับนะครับ อันนี้ ถ้าไม่แยก ถ้าไม่แยกมานี่มัน เขาเขาจะแพร่พันธุ์เร็วมากเลยครับ หนูหนูแรดเนี่ยนะครับ ตัวหนึ่งก็แปดเก้าตัวสิบตัวสิบเอ็ดตัวนะครับ อันนี้มีหนูขาวเอาฝากเลี้ยงไว้ตัวหนึ่งครับนะครับ ลูกเขานะครับ นะครับตัวเล็กๆนะครับ อันนี้ก็อายุประมาณเดือนหนึ่งครับตรงนี้ครับ ตาแดงเลยครับนะครับ นะครับ นอนเต็มแล้วนะครับ นะครับก็จะนอนเต็มนะครับนะครับ กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนครับพวกนี้ครับนะครับ มีหนูดำฝากเลี้ยงไว้ตัวหนึ่งนะครับนะครับ นะครับนะครับ เต็มนะครับ แพร่พันธุ์เร็วมากครับ เมื่อก่อนมีสี่ห้าตัวนะครับ นะครับ อันนี้จะเป็นฝั่งตัวเมีย ตัวเมียก็ประมาณนี้ครับ นะครับ นี่ตัวโตเต็มที่แล้วตัวเมียนะครับแต่ข้างบนนะครับนะครับ ตัวเมียนะครับ กลางวันก็พากันนอนครับกลางคืนก็พากันวิ่งเล่นนะครับดูจากกล้องก็พากันวิ่งเล่นนะครับ หนูพวกนี้จะตัวไม่โตนะครับ ตัวเต็มที่แค่ครึ่งกิโลนะครับนะครับผม ไม่เกินครึ่งกิโลนะครับนะครับ อันนี้ตัวเต็มที่แล้วนะครับนะครับ ไม่ถึงครึ่งกิโลไม่ถึงสี่ห้าขีดเท่านี้ครับนะครับ ตัวเขาจะสวยครับขนขาวนะครับ นะครับกลางวันก็กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนทั้งหมดนะครับพวกนี้ครับ อันนี้คือหนูแรดนะครับคนเขาจะเรียบๆนะครับสวยครับ พวกนี้จะไม่ดุครับไม่ดุเหมือนหนูแผงหนูพวกหนูพุกนะครับนะครับ เป็นหนูที่ว่าเขาเลี้ยงไว้ให้อ่า พวกงูกินอะไรงูเหลือมพวกอะไรกินนะพวกนี้นะครับนะครับ นะครับนะครับ นะครับตาเขาจะแดงนะครับ เลี้ยงไว้สวยงามไม่ดูเล่นครับพวกนี้นะครับนะครับผม คนก็บางคนก็สนใจบางคนก็ขอแบ่งไปก็แบ่งกันให้ไปเลี้ยงให้ฟรีบ้างก็มีนะครับนะผม เมื่อก่อนมีเยอะกว่านี้ครับนะครับ เนี่ยครับก็คือข้อแตกต่างระหว่างหนู แผงเผือกตาแดง กับหนูจัมโบ้แรดนะครับดัมโบ้แรดนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ให้พี่น้อง มือใหม่ได้ อ่าศึกษาเรียนรู้กันนะครับจะได้ไม่โดนหลอกโดนโกงกันเนาะนะครับเพราะราคาต่างกันเยอะครับนะครับผม ระหว่าง หนู หนูแรดกับหนูแผงเผือก นะครับ ต่างกันเป็นสี่ห้าเท่านึงนะครับ ตัวนี้ตัวละร้อยสองร้อยนะครับ แต่พวกนี้ตัวละพันสองพันนะครับตัวนี้ผมซื้อมาตัวละสองพันนะครับตัวนี้นะครับ นะครับตัวนี้ผมซื้อมาตัวละสองพันครับตัวเมียตัวเดียวนะครับ นะครับตัวละโลโลกว่านะครับ ส่วนในพวกนี้ก็ซื้อมาตัวละตัวละพันนะครับพันกว่าสองพัน ตัวละพันมั้งครับนะ ส่วนราคาขายเขาก็ ตอนนี้ก็ลดลงเยอะกว่าเมื่อก่อนนะครับนะครับ เมื่อก่อนนี่ ผมซื้อมานี่คู่ละห้าพันนะครับ นะครับ ผมซื้อมาสี่ตัวเขาลดให้เหลือเก้าพันนะครับเมื่อก่อนนะครับ แต่อย่างนี้ราคาลงแล้วครับเมื่อก่อนต้องรอคิวสามสี่เดือนนะครับกว่าจะได้นะครับ แต่นี้มีคนเลี้ยงเยอะขึ้นราคาก็ลดลงตามเป็นปกตินะครับ อันนี้ก็ราคาคู่ละพันกว่าสองพันก็มีนะครับเดือนกว่าสองเดือนนะครับ นะครับ คนก็จองผมเยอะครับแต่ผมยังไม่เปิดขายนะครับ <laughs> ก็ยังมันยังมีน้อยอยู่นะครับนะผม นะครับ นะครับเขาแข็งแรงมากครับตรงนี้นะครับฟันเราคมมากแข็งแรงมากนะครับผม